เรือลุกฮะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ ตายอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการช็อตเด็ดแต้มเซียนนะครับ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ต่อไปนี้นะ เป็นแต้มจาก เอ ไอ Red Ghost นะที่ผมไปคัดสรรไปหามาจนเจอนะ เพราะเอิญเราไปนั่งดูช่องของ เอ ไอ Red Ghost เข้า แล้วไปเจอจังหวะนี้พอดี ผมมองเห็นว่ามันโคตรสวย เป็นจังหวะที่มหัศจรรย์ ถ้าคุณผู้ชมยังคิดไม่ออกลองพอสคลิปนี้ดูว่าหมากสีขาวตาเดินต่อไปเนี่ยควรจะไปเดินอะไรดี แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดออกเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับ ใครจะไปคิดว่า best move ของหมากสีขาวจะเป็นจังหวะนี้ครับ โป้ง เดินม้าไปรุก รุกให้กินเฉยๆเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าแต้มม้าลอยฟ้าครับ บางครั้งเนี่ยการให้อาจไม่ต้องหวังสิ่งตอบแทน แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นในกระดานนี้แน่นอนครับ การให้ต้องมีสิ่งตอบแทนครับ ในกระดานนี้เป็นตัวอย่างครับ อยู่ๆเราเอาม้าไปรุกเนี่ยถามหน่อยครับว่าหมากฝ่ายสีแดงเขาจะไปเดินยังไง เดินได้สองแบบครับ คือหนึ่งเอาเบี้ยกินม้า สองขยับขุนหลบ ถ้าขยับขุนหลบเนี่ยโดนลุกจนนะฮะ หลายคนงงว่าเอ้ยขยับขุนหลบมันโดนลูกจนเลยเหรอใช่ครับโดนลูกจนครับ แต่ว่าหมากฝ่ายขาวเองก็ต้องเดินให้ถูกครับ หมากรุกเนี่ยต้องเดินให้ถูกนะ คือตอนนี้ไอเดียของหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาอยากที่จะเอาเรือลุก แต่ประเด็นคือเขาลุกได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะม้ามันมันการตาลุกอยู่ เพราะงั้นเนี่ยเลยต้องเอาม้าไปต่อ เห็นไหมมันมีแผนของมันอยู่ เอาม้าไปต่อ ถ้าฝ่ายสีแดงกินอันนี้เจ๊งเลยครับ เรือลุกฮะ เรียบร้อยโรงเรียนจีนครับ ตายอย่างแน่นอนครับอ่ะสมมุติไม่กินกันแล้วกัน สมมุติว่าหมากฝ่ายสีแดงเขาไม่กินม้าตำแหน่งนี้นะสมมุติว่าเขาไปกินม้านะครับ อีกตัวหนึ่งอ่ะไปกินม้าที่ตำแหน่งจอจานห้านะพอไปกินม้าจอจานห้าอันนี้เราจะใช้ม้ากินไปก่อนปึ๊บเพราะเดี๋ยวในอนาคตเราจะเอาเรือไปลุกนะแล้วก็ลุกซ้ำด้วยการลุกโจรอีกทีหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยถ้าหมากฝ่ายสีแดงเอาเม็ดกินใช่ไหมเราก็ควรกินนะครับตาเดินต่อไปไม่ว่าสีแดงจะเดินตัวไหน เราจะเอาเรือไปลุกโจรอย่างเดียว อันนี้ก็แบบไอเดียคร่าวๆแต่ถ้าเกิดว่าสีแดงนะครับเขาขยับเม็ดหนีสมมุตินะขยับเม็ดหนีตำแหน่งนี้เราอาจจะใช้วิธีการแบบแบบเบสิกถอยม้ากลับไปที่เดิมครับ เพราะอะไรครับเพราะเราต้องการเอาเรือลุก แล้วก็ลุกเข้าไปอีกหนึ่งตัวครับเราต้องการลุกโจรในลักษณะนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาพยายามดิ้นอ่ะสมมุติพยายามดิ้นเดินเรือมาแล้วก็ลุกเหมือนเดิมครับ เนี่ยก็โดนลุกโจรอยู่ดีถูกไหมฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เป็นวิธีการที่พาให้ฝ่ายสีแดงยังพอรอดต่อไปได้ แต่ก็เป็นรองนะครับย่องย้ำอีกทีว่าเป็นรองนะแต่ว่ายังพอที่จะสามารถสู้กันได้ อีกสักพักนะครับ คือวิธีการไหนไปดูกันนะครับ เอาม้าลุกไปก่อนปึ้ม เมื่อกี้เราดูกันแล้วว่าขยับขุนเนี่ยมันไม่ work นะเพราะงั้นเราดูวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือ เอาเบี้ยกินม้าไหมอ้าวเบี้ยกินม้านะครับง่ายง่ายดายก็คือเขาลุกมาแล้วก็กินกลับ คือเดินกันแบบหิวๆเงี้ยหมากฝ่ายสีขาวก็เอาเรือลุก โป๊ะเชะเข้าไปทีหนึ่งสิ ลองให้หมากฝ่าย สี แดงเนี่ยต้องได้เดินนะครับต้องได้สู้ต้องได้แบบขยับนิดนึงอ่าก็คือลุกในตำแหน่งนี้สมมุติว่าเอาเรือไปลุกใช่ไหมถามว่าหมากฝ่ายสีแดงเขาเดินตัวไหนได้บ้างเขาเดินขุนได้ตาเดียว คือขุนขยับถอยลงมา แล้วตาเดินต่อไปก็คือ นี่ครับ โคนยัดไส้ครับ เอาโคนยัดไส้เข้ามาครับอันนี้คือสวยจริงๆครับการที่เราเอาโคนยัดไส้มาตำแหน่งนี้เหตุผลก็คือเราต้องการที่จะเอา โคนเนี่ยมาปั๊มลุกขุนมาลุกจนกันแบบว่าประชิดตัวอย่างเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยถามว่าฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาจะเดินตัวไหน คือเขาไปเดินเรือเดินโคนเดินทุกอย่างมันไม่ได้แน่นอนสมมุติไปเดินโคนมาแล้วก็กินหงายตาเดินต่อไปแล้วก็เตรียมลุกจนอยู่ดีถูกไหมฮะ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาถอยเม็ดครับอันนี้คือแบบมันมีเหตุผลของมันนะว่าทำไมต้องเดินตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับโอเคผมอาจจะไม่ได้ถอดทุกท่อนแยกแต่ผมจะถอดท่อนแยกที่มันเป็น base move แล้วก็ second move แล้วก็ third move อะไรพวกนี้ผมจะ ถอดให้นะครับในกรณีเดินเม็ด เหตุผลก็คือเวลาเราลุกเนี่ยเขาจะได้เดินขุนหลบออกมาไง เหตุผลแค่นี้ฮะ ง่ายๆเลยครับ ถามว่าพอฝ่ายสีแดงเดินเม็ดหลบเนี่ย สีขาวจะทำยังไงง่ายๆครับถ้าเราเดินโคนแล้วขุนหลบได้ใช่ไหมเราใช้วิธีการเรือยัดไส้ไปก่อนเราเอาเรือเข้ามาลุกในตำแหน่งนี้ครับตำแหน่งฉอชิงเจ็ดเสร็จทุกลาย สมมุติว่าเขาเดินโดนลุกใช่ไหมแล้วเขาก็ต้องขยับได้ทีเดียวใช่ไหม ขยับขุนมาที่ตำแหน่งชอช้างแปดอ่ะพอขยับขุนมาชอช้างแปดในลักษณะนี้ มันมีอยู่สองวิธีนะครับ ผมบอกเลยว่ามีอยู่สองวิธีเท่าที่ผมถอดคือหนึ่ง เดินม้าไปต่อ ก็เดินได้เหมือนกันสองกินม้าเรียบๆก็เดินได้เหมือนกันนะครับ กินม้าเรียบๆก็ได้เอาความเป็นต่อไว้ก่อนเพียงเท่านี้เนี่ยผมก็คิดว่าหมากสีขาวเนี่ยก็น่าจะเป็นต่อเพียงพอที่จะชนะแล้วนะแต่ว่าจะชนะในอีกกี่ทีเดินเนี่ยผมไม่รู้นะคือถ้าลองประมาณกำลังกันเนี่ยคือมีเรือสองตัวมีโคนมีอะไรคือมันพร้อมที่จะทุ่มใส่หน้าขุนหมากฝ่ายสีแดงได้มากกว่าซึ่งหมากฝ่ายสีแดงขุนเนี่ยมีแค่ขุนตัวเดียวไม่มีตัวอะไรมาป้องกันนะครับในขณะที่ม้าและโคนของสีแดงเนี่ยมันติดหมด ม้าสีขาวก็ไม่ใช่ว่าจะโยกยากขยับมาทีเดียวก็เอาไปเสียวกับเพื่อนได้แล้ว ก็เดินได้นะหรือถ้าในจังหวะนี้เราต่อม้าเดี๋ยวขอลองถอดดูแต้มต่อม้าก่อนนะกันว่า สามารถเดินได้หรือเปล่านะแต้มต่อม้าเนี่ยก็มี ไอเดียของการต่อม้าก็คือว่าถ้าเขากินม้าเนี่ยเราจะได้เอาเรือเนี่ย ขยับเข้ามานะเตรียมยัดไส้มันก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะเนี่ยขยับเรือมาจังหวะเนี้ยคือเพราะว่าหมากฝ่ายสีแดงเดินอะไรงงๆไม่ได้เลยนะสมมุติไปไปกินเม็ดเนี่ยไปกินเม็ดเนี่ยถึงตายเลยนะครับถึงตายนะเพราะเราจะใช้โคนเนี่ยลุกเข้าไปก่อน โคนลุกเสร็จแล้วก็เรือลุกจนนะครับในลักษณะนี้ เพราะงั้นเนี่ยเดินม้าไปกินเม็ดไม่ได้ จังหวะนี้เดินม้าไปกินเม็ดไม่ได้เลย คือถามหน่อยว่าสีแดงจะไปเดินอะไรมันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินอะไรนะอาจจะต้องเดินม้ามาตายไหมเดินม้ามาเซ่นไหว้ไหม คือมันก็เหมือนเป็นการแลกม้าแต่ว่าตำแหน่งการแลกม้าเนี่ยมันเตรียมที่จะลุกจนได้มากกว่านะครับ อ่ะสมมุติว่าขยับม้ากลับไปที่เดิมสมมุตินะ สมมุติว่าขยับม้าไปตำแหน่งนี้เราก็เราก็โคนลุกนะครับ เขาขยับขุนขึ้นมาใช่ไหม สมมุติเขาขยับขุนขึ้นมาแล้วลักษณะนี้เราอาจจะเอาโคนลุกอีกหนึ่งที อ่ะหลบนะครับเราจะตบเรือไหม ก็เดินได้นะครับ เดินได้เหมือนกัน เนี่ยฮะก็เป็นวิธีการที่ผมคิดว่าจังหวะนี้น่าจะมีโอกาสที่จะลุกจน ได้มากที่สุดแล้วนะครับ ก็ลองเอาไปถอดต่อกันดูแต่ผมคิดว่าผมถอดมาถึงประมาณเนี้ย ถ้าเดินต่อไปมันจะเป็นการไบแอสแล้วท่อนแยกมันเยอะมากแต่ผมเชื่อว่าตำแหน่งเนี้ยพวกนี้คือสีขาวเนี่ยเป็นต่อทั้งสิ้นนะครับโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะอย่าลืมสนับสนุนหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวชิ่งไปก่อนแล้วไปเจอกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับและบ๊ายบายครับทุกคน
สุดยอดเซียน สองพันยี่สิบ ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมานั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง หกร้อย บาท ปกแข็งเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย สองพันยี่สิบ เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ เอ ไอ หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทย